เกมน่ารักจังเลย เกมน่ารักแบบนี้จะไปมีผีได้ไงวะเนี่ย โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่เกม Hungry Lamu นะครับ ลามูเนี่ยมันมาจากคำว่าลามะหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เกมนี้ถูกสร้างโดยคุณ คือลือ ก็ เดี๋ยวจะไปเล่นกันเลยนะครับ Special Tank โอเค เราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เกมน่ารักฝดไฟ เหมือนช่องคนทำเลย สวัสดี ฉันชื่อลามุ อ่ะ <laughs> เจอประโยคนี้ไปไม่เป็นเลย หาอาหารให้ท้องอันใหญ่เบ้อเร่อของบิ๊กมุก <laughs> ลามุกับบิ๊กมุมันมันเหมือนกันนะ อาจจะแปลง่ายก็คือ หาอาหาร เติมใส่ท้องลามุเร็ว นะครับ โอ้โห ลายเส้นเหมือนโทรเฟสเลยอะ วันนี้เนี่ยอากาศดีใช่ไหมลามุ ไปหาเชอรี่มาใส่ท้องใหญ่ๆของเธอกัน ท้องใหญ่ๆ โอ้โห บทพูดฆาตกรมาก เติร์ดโอ้เพลง เพลงเหมือนดูการ์ตูนเลยอะ เอ้า ที่ตรงนั้นไม่มีเชอรี่สักหน่อย และที่ตรงไหนมีเชอรี่อะโหล คงจะไม่เจอมนุษย์หมาป่าใช่ไหม เฮ้ย <laughs> ย้ำ เป็นไงล่ะ เชอรี่อร่อยใช่ไหม แต่ว่าลามูยังคงหิวอยู่ นั่นคงไม่พอสำหรับท้องของลามู โอ้ นั่นมัน คุณบานาน่าจิ๋วผู้น่ารัก ลามุชอบผัก เฮ้ย ไม่ใช่ชอบผัก ลามุชอบผลไม้ ฉันคิดว่า กล้วย กล้วยอันนี้จะต้องช่วยลามุได้อย่างแน่นอน ไปหาคุณกล้วยกันเถอะ ลามุ What เฮ้ย นายจะกินทุกอย่างไม่ได้นะ นี่ไม่ใช่โลกกรูเม่สักหน่อย <laughs> คุย สวัสดี คุณกล้วยจิ๋ว เสียงมันหมาเลย <laughs> บัก บัก โอ้ที่รัก ดูสิ ฉันคิดว่าจะดูผิด มันจะก็จะดู need something to heart คืออะไรอ่ะ อ๋อ เราต้อง ให้คุณกล้วยเขาหลับสบายก่อน <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห กำหมัด มึงเถื่อนจังวะเรา โอ้โห กล้วยส้มชะอมทอด เฮ้ย เอาหินไว้ก่อน <laughs> อืม ดูเหมือนเขาอยากจะเล่นเกม มาเร็วลามุ รีบไปหาเพื่อนใหม่เร็ว แล้วก็ โอเค ที delicious food <laughs> โอ้โห เกมใสๆ เอ้ย ว้าว ลามุตัวสูงจัง นี่รู้หรือเปล่าว่าส้มน่ะใช้พลังงานนะ ไว้คราวหน้า เรามาปีนต้นไม้กันดีกว่า หัวขาดเลย มันก็เถื่อนเกินบางที เฮ้ยรังผึ้งอ่ะ มันไม่ทำอะไร จำใครจำไว้นะครับคุณผู้ชมครับ เกมใสๆ โอ้ ผึ้งลุมต่อยฉันเป็นทั่วเลย ไว้คราวหน้าฉันคงต้องระวังผึ้งทีหลัง กิน อืม หัวขาด ลามุไม่ธรรมดา ใครว่าลามุธรรมดา Needs to some things ถ้าผมโยนผึ้งเข้าไปในพุ่มไม้มันจะเป็นยังไงพอวะ ลามุมาแมว เกมใสๆ ไม่ได้อะรังผึ้งใช้พุ่มหญ้าไม่ได้ ต้องเดินหา เดินหาของช่วย เดินหาแกดเจ็ต ลามุ ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้นะ เฮ้ย เอ้า เอ้า ไปไม่ได้ <laughs> แล้วเผลอไปทุบรถละ รีสตาร์ทไม่ได้ด้วย โอ้ เผลอไปทุบรถ <laughs> เอ๊ะ <laughs> หลังจากที่ฉันตามหามานาน <laughs> เกมน่ารักใสๆ ลามะเดินกลางทุ่งหญ้า เฮ้ย ลน เอาดูบทพูดดิ อุ้ย ร้อน ร้อน เหมือนขาฉันจะโดนไหม้ไปน่ะ เฮ้ย กิน <laughs> เป็นไงบ้างล่ะลามุ เพื่อนผลไม้อร่อยหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย วันนี้ได้เล่นกับเพื่อน กินผักกินผลไม้อร่อยและก็สนุก นี่เป็นวันที่ดีที่สุดเลยใช่ไหมลามุ โอ้ อะไรน่ะลามุ นี่เธอยังหิวอยู่เหรอ What อะไรน่ะ นั่นเสียงเหมือนที่ชาเลย อ่ะ โอเค ดูซิว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง โอ้โห เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยมันมันเปลี่ยนเป็นเกม horror เลยอะ F โหไฟฉายโคตร broken เลย L to run อ๋อ shift shift <laughs> แคมไม่ได้ไปทางนี้สักหน่อย stamina วิ่ง ดูไม่ดีเลย เฮ้ยทำไมมัน เมื่อกี้ยังเล่นเกมสดใสอยู่เลย แคมไม่ได้ไปทางนี้ เฮ้ย ชดโต แล้วทุกคนอยู่ไหนกันหมด มอริก มอริก นายอยู่ไหนอ่ะ อย่าไปไกลสิ โอ้ชิต ตามหามอริก ฉันฉันคิดว่าเขาไม่ได้วิ่งไปทางนี้ โอ้หิน ให้ผมเก็บหลอดวิ่งไว้ดีกว่าวะมันไม่น่า ถ้ามันให้วิ่งมามันก็ไม่น่า เอาไปใช้ทำอย่างอื่นหรอก โอเค ผมพอจำทางได้คร่าวๆแล้ว จะลองเดิน ไปตามเวนี้ดู น่ากลัวจังวะ ลุงงี้ชวนไอ้กิจมานั่งคุยเป็นเพื่อนดีกว่า เอ๊ะวันนี้เสียงอะไร กรอบแกรบ ฮะ ฉันจะไม่ไปตรงนั้นเด็ดขาด ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย มอริก เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ใครทำนายอย่างเงี้ย ช่างน่าสงสาร ไอ้บ้าที่ไหนมันทำเรื่องอย่างงี้วะ นั่นบ้าสิ้นดี ทาชา เคน ลีออน พวกนายอยู่ที่ไหน เรื่องที่น่ากลัวของเกมนี้ก็คือ เราอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้นะครับ จากที่ผมสังเกตในเรื่อง สังเกตในเรื่องมาคร่าวๆ มันเหมือนมีคนมาบุกแคมป์นะครับ แล้วก็จำลองการแบบ ก็เรียกว่าอะไรอ่ะ คือแบบจำลองการไอ้นี่ <laughs> การฆ่า เฮ้ยผมเห็นศพอีกศพนึงว่ะ อยู่หินว่ะ ฉัน ฉัน ฉันจะอ้วก แล้วพึ่ง พึ่งพวกนี้มาจากไหนเนี่ย ใครทำให้นายเป็นอย่างนี้ เคน เอ้ยเอ้ยออกโอ้ชิต โอ้ชิต ถ้ามันมาเวนี้นะครับ เสียวหลัง ถ้ามันมาเวนี้นะครับ อีกคนหนึ่งต้นไม้หัก เฮ้ย โอ้ชิต เฮ้ย ตัวไหม้เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย Holy shit ฉันจำหน้าไม่ได้เลย เฮ้ย ฉันแทบจำเขาไม่ได้เลย เขาเผาจนโดนไหม้เกรียมไปแล้ว นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย ใช่ไหม งั้นก็แปลว่าอีกคนหนึ่งต้อง ต้นไม้หัก ผมรู้สึกว่าเสียง ต้องหาคนอื่นก่อน เฮ้ย ได้ยินเสียงวิ่ง อะไรวะ กลัว ไม่กล้าเล่นต่อ <laughs> ผมได้ยินเสียงเลื่อยอะ แต่ว่าไม่รู้มันมาจากทางไหน หูฟังแยกยากมาก อาจจะมาตั้งแคมป์แล้วแบบอาจจะเจอฆาตกรหรือเปล่า หรือไม่ฆาตกรอาจจะเป็นเรานะครับ มันไปได้สองอย่าง แต่ว่าตอนนี้ต้องหา หาต้นไม้ที่มันหักก่อน เพราะว่า เพื่อนเราไม่น่ารอดแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ย นี่ไง โอ้โห นี่เสียงเลื่อย โอ้ พระเจ้า ทา ทาชา ทริชาหรือเปล่า ทริชาหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นเลย ขาของเธอหัก หลังจากที่ตกต้นไม้ นี่ฉันทำอะไรกับเธอไปเนี่ย เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ รีบหารถ โอ้ไม่ไม่ไม่ อยากรู้ถ้าตายมันเป็นไงวะ เฮ้ย เมื่อกี้นี้จบเลยนะ ผมไปสับรถนะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย ผมไม่เชื่อ ลามะมันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องเป็นคนดิ เฮ้ย ระแวงหลัง <laughs> เฮ้ย นี่ไง มาดิ ฉันไปไม่ได้ มันมืดเกินไป หรือว่าต้องตามลามะไปวะ เฮ้ย ไม่ใช่นะ เฮ้ย ผมจำไม่ผิด รถมันอยู่สุดป่านะครับ แต่ว่าตอนเราเล่นเป็น <laughs> ลามุมหัศจรรย์เราเผลอเอามีดไปสับมันเรียบร้อย <laughs> ไม่น่าจะได้ออกไปแบบครบสามสิบสอง จากการคำนวณ <laughs> ผมต้องรีบว่ะ ที่จริงไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ ผมคิดว่า ผมจำไม่ผิดเราต้องตรงไปจากทางนี้นะครับ จากนั้นเราก็ต้องไปหา Jesus Car ผมต้องรีบวิ่งไปชน เราจะตายเพราะเราโดนลาจ้องตายใช่ไหม <laughs> เรียบร้อยรถไม่เหลือ ผมเป็นคนสับมันเองผมขอโทษ <laughs> No No เอาไอ <laughs> มันเหมือนรถ <laughs> มันมองจากมุมนี้มันเหมือนรถนะ โอ้พุ่มไม้พุ่มไม้สยองขวัญ หลอกให้เป็นรถได้ด้วย โอ้ เนี่ย มันมีเสียงฉุบฉับฉุบฉับ ต้องมีรถสิแถวนี้ เฮ้ย แต่ว่าผมเห็นไฟว่ะ เฮ้ย รถ เราไม่น่ารอด เอา อย่านะเฮ้ย อย่านะ รถพังไปแล้ว ใครมาทำอย่างนี้วะเนี่ย ลามา ตกใจ ตกใจของจริง โอ้ย โอเคนะครับ จบไปแล้วสำหรับฉากจบแรก แต่ว่า เราทำฉากจบที่สองดูนะครับ ผมคิดว่ามันทำได้นะ โอเค โอเคนะครับ หลังจากที่เรา ค้นหาศพของเรา เพี้ยนๆ นะ <laughs> ครับ เราก็จะลองขึ้นรถดู เฮ้ย พวกนี้เนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นรถไปดูนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราผ่าน ศพของ รถปลอม <laughs> ที่จริงพุ่มไม้ไฟไหม้นั่นแหละนะครับ เนี่ยผมตกใจมากเลย เห็นครั้งแรกนึกว่ารถ เอ้ย อย่าจ้อง ไม่ให้จ้อง <laughs> เขามีแต่เห็นผีแล้ววิ่งใช่ไหม แต่เห็นผีแล้ววิ่งใส่ <laughs> คือ มันอาจจะใช้ระบบแบบ Slender Man ก็ได้นะครับ ผมก็เลยต้องลองวิ่ง อะไรอะไรอะไร เห็นไหม มันจะชอบใช้ระบบ Slender Man ครับ เราจะลอง เฮ้ย ขึ้นรถ ไปก่อน ลาก่อนไอ้ลาโง่ ผมคิดว่ามันมาแน่วะ ตอนสุดท้ายเนี่ย <laughs> อุ้ยตกใจ <laughs> อันนี้คือมันยังมานิ่งๆนะครับ แต่ว่ามันก็ยังตกใจอยู่ดีนะครับ จริงๆก็นะครับ ฉากจบหนึ่งเนี่ย มันก็เหมือนหนังสือพิมพ์จะตีพิมพ์นะครับว่าค้นพบเหตุฆาตกรรมที่ป่าลามุ สวนป่าลามุ <laughs> ป่าสงวนหรือเปล่า ไม่รู้สิครับ Park Forest นี่มันไม่รู้จะแปลศัพท์ยังไงดีนะครับ ก็นะครับ หลังจากที่ผมอ่านจากช่องนี้นะครับ เหมือนเขาบอกว่าปริศนาฆาตกรลามุเหมือนจะได้รับการ การอะไรวะ การแก้ไขหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน การคลี่คลายก็ได้ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ เป็นการดีไซน์หรือเปล่า เหมือนจะบอกประมาณว่าฆาตกรยังหาตัวไม่เจอหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ ก็ผมก็อาจจะแปลไม่ได้ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เราก็แปลพยายามเท่าที่เราแปลได้นี่แหละนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับเกม Hungry Lamu นะครับ ส่วนตัวก็ผมก็ถือว่ามันเป็นเกมที่เล่นสนุกดีนะครับ เป็นเกมสั้นแต่ว่ามันให้ความระทึกได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนข้อเสียของมันมีอย่างแรกเลยก็คือมุมกล้องครับผม แล้วก็แมปในเกมมัน <laughs> มันแปลกๆ มันต้องใช้การจำระดับหนึ่งแหละนะครับ ตอนที่เราเล่นนะครับ โอเคผมก็ไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็อาจจะมาแปลกหรือว่าอาจจะมาแปลกนิดนึงนะครับ ก็อย่าถือสาอะไรมากนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็รอลุ้นเอาแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ